สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านบ้านๆค่ะ วันนี้นะคะแม่บ้านพาเพื่อนๆมาดูนี่ค่ะแดงอินโดค่ะ แม่บ้านกลับต่างจังหวัดไปหลายวันนะคะ กลับมาโอ้โห น้องโตขึ้นเยอะเลยค่ะ อันนี้ก็คือ เออหลอดหลอดใหม่ที่น้องเพิ่งกางนะคะ อันนี้พอน้องโดนแดดนะคะ สีของเขาตรงสีแดงเนี่ยค่ะจะเข้มขึ้นนะคะ เหมือนฝั่งนี้เลยก็จะเข้มขึ้นเหมือนฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็หลอดใหม่กำลังมาค่ะ อันนี้ก็ถือว่ารากเขาเดินดีนะคะ เขาจะแทงหลอดต่อหลอดต่อหลอดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวให้ชมต้นแม่
Am I alright? Thanks for asking, doing just fine.
เดี๋ยวให้ชมต้นแม่ นี่ค่ะ ต้นแม่ของเขาก็สวยเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่เนาะแต่ละใบของเขาสวยเลย นี่เพราะว่าแม่บ้านอะขยับเขาออกมาตรงนี้เขาโดนแดดนะเพื่อนๆนี่ โดนแดดแล้วสีของเขาจะเข้มขึ้นแดงแป๊ดเลยนะคะ นี่ค่ะ มาวันตอนนี้ก็กำลังจะทำเอ่อที่พยุง ที่พยุงใช่ไหมป๊าป๊า พยุงนะคะ จะพยุงลำต้นเขาเนื่องจากว่าลำต้นเขาต้นเล็กอะค่ะแม่บ้านก็กลัวว่าเดี๋ยวโดนลมโดนอะไรอะมันจะ มันจะล้มนะคะ ค่ะ อ่ะเยอะขนาดนี้อ้าวสวัสดีครับก่อนลูกครับ เต้น นะนักเต้นประจำบ้าน <laughs> โอเคครับไปไปช่วยเป็นกำลังใจให้ป๊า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 กำลังทำ ป๊าป๊ากำลังมัดให้อยู่ค่ะ ก็จะมัดเหนือลูกเขานิดนึงเพราะว่ากลัวว่าลูกลูกเขาออกมาแล้วใบเขาจะไปโดนกับนี่นะคะเพื่อนๆ กำลังทำอยู่ เอาใหม่ไปเลยค่ะได้ไม่ต้องเสียเวลา แม่บ้านคิดว่าเขาจะมีหน่อเขาจะมีหน่อใหม่อยู่แถวๆนี้นะเพื่อนๆแต่ยังไม่โผล่เฉยๆนะ แม่บ้านคิดว่านะเอาสูงกว่านี้เอ๊ะสูงสูง สูงอีกนิดนึงสูงอีกนิดนึงไหมกลัวมันโดนลูกค่ะเอาสูงเลย
นี่แหละ
อ่านี่แหละค่ะนี่แหละ นี่ค่ะเราจะล็อกเขาไว้นะคะ ก็เก็บเศษท่อเศษอะไรแถวบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ มาใช้ให้เป็นประโยชน์ มัดเขาไว้ล็อกเขาไว้ค่ะเพื่อนๆ มัดเขาไว้ปกตินี่เลย ล็อกเขาไว้ ช่วยพยุงต้นลำต้นเขานิดนึง
นี่ครับ
เดี๋ยวพ่อทำเองครับ ถ้าพิมพ์ขยับออกก่อน อ๋อเขาอยากช่วยแม่ถือเฉย อ่านั่นแหละแม่ว่ากำลังดีนั่นนะคะ
You, you, you. I've been feeling
หลอดใหม่กำลังสวยเลย
I know that something special made me think about you, about you.
เดี๋ยวถ้าเริ่มขุดแล้วเดี๋ยวแม่บ้านก็จะทำคลิปขุดแยกหน่อให้นะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วแม่บ้านก็จะคงจะเอาลงไปเสนอราคาในห้องเสนอราคานะคะ ครับ นี่ขยะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ขยะอยู่ตรงนี้ลูกนี่ถังขยะนี่สีดำนี่ลูก แต่กาบนี้ที่มันเน่าเราก็ทิ้งแล้วก็แกะออกได้เลยนะ ป๊าป๊าเพราะว่ามันฮะ ไม่มันเป็นเชื้อราพวกนี้เราแกะออกไปเลยพวกกาบเก่า นี่ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแค่นี้ใช่ไหม โอเคทำแค่นี้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ แค่นี้เลย นี่ค่ะก็ล็อกไว้ของเขา นี่ล็อกไว้อย่างเงี้ยปกติ แม่บ้านกลับบ้านประมาณ อาทิตย์หนึ่งอะไม่ได้รดน้ำเขาเลยนะคะเนี่ยแต่กลับมาเขาก็เจริญเติบโตดีนะคะ ใบของเขาสวยเลยค่ะเนี่ยใบอันนี้ก็คือใบล่าสุดใช่ไหมคะก็ใหญ่กว่าใบเดิม ใหญ่กว่าใบเดิมอันนี้ใบล่าสุดก็ใหญ่คาดว่าใบนี้ก็น่าจะใหญ่ ใหญ่กว่าใบนี้ไปอีกเนาะ เพื่อนๆนะ โอเค ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่บ้านก็มาอัปเดตแค่นี้เนาะนี่ ดูขนาดความสูง ความสูงของเขาค่ะเนาะ นี่ค่ะ ที่ สูงอะใกล้แล้วค่ะอีกสักสองใบหรือหนึ่งอีกสักใบหรือสองใบก็น่าจะเริ่มขุดได้ มาอยู่หน้าบ้านแดดดีลมดีลมโกรกลมอะไรดีค่ะเขาก็เจริญเติบโตได้ดี โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แม่บ้านก็ ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากนะคะมาอัปเดตน้องแดงอินโดให้ดูให้ให้ชมกันนะคะนี่ ใบข้างล่างนั่นก็สวยค่ะเพื่อนๆตอนนี้ค่ะพอแก่แล้วใบเขาก็จะเริ่มแดงมัน นี่ค่ะเอาวาง โดนแดดนะคะแดงอินโด ถ้าเกิดรากอะไรเขาเดินดีเขาแข็งแรงแล้วนะคะ ให้เราเอาเขามาโดนแดด มาโดนแดดแล้ว สีของเขาจะเข้มแดงดีสวยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่บ้านก็ ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากนะคะที่ติดตามขอบคุณมากที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ร้อนครับ